สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาบรรยากาศตอนเช้า แปดโมงฝนยังลงอยู่เลยค่ะ อากาศดี เย็นสบายสบาย วันนี้ผ้าก็คงไม่แห้งอีกอะ ดูบรรยากาศฝนลงตอนเช้า ที่อื่นไม่รู้ตกหรือเปล่า ที่กรุงเทพนี่ตกทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันไหนที่ตื่นมาจะไม่เจอฝน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกวัน จะเข้าสองเดือนแล้ว ซักผ้าค่ะ ซักผ้าท่ามกลางสายฝน ไม่รู้ผ้าจะแห้งอีกหรือเปล่าวันนี้ นี่แปดโมงนะคะ ยังมืดตื้อๆอยู่เลย ลูกสาวก็เข้าห้อง <laughs> เข้ารังแต่เช้า วันนี้เข้ารังแต่เช้า ไม่ลงเหรอลูก หึ หนูจะอยู่นี่เหรอ หึ จะอยู่ในนี้เหรอ เหรอ นอนแต่เช้าเลยเหรอลูก วันนี้ฝนตก บรรยากาศฝนตก เปิดหน้าต่างดูสิ นี่มะม่วงนะคะ มะม่วงฝั่งนี้ มะม่วงต้นนี้เป็นทั้งปีค่ะ ที่วันนั้นเคยไปสอยอะ แต่ตอนนี้เริ่มแก่แล้ว บรรยากาศไม่มีแดดเลย แต่ละวัน ซักผ้าก็ไม่แห้ง สองวันแล้วผ้าไม่แห้งเลย หนูไม่ตื่นเหรอลูก หืม ไม่ตื่นเหรอ จะนอนอย่างนี้เหรอ ฮะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เป็นไรอ่ะ ไปไหมลงข้างล่างกับแม่ไหม ไปเปล่า เปิดไฟแล้วไฟส่องตาหนูเหรอลูก จะเก้าโมงแล้วไม่มีแดดเลย มืดตื้อๆต้องเปิดไฟอะ เข้าห้องก็ต้องเปิดไฟ คนดูคงจะประหลาดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคุมไว้หมด เพราะว่าเป็นคนแพ้ฝุ่น เจอฝุ่นแล้วก็จะคัน ของทุกอย่างจะเอาผ้าคลุมไว้หมดในห้องเนี่ย แต่ไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่าง ไม่แพ้อย่างเดียวคือลูกสาวตัวนี้แหละที่ไม่แพ้ ลูกสาวตัวนี้แหละคือไม่แพ้สุดที่รักเลยเนี่ย สุดที่รักเลยคนเนี้ย สุดที่รักเลยเนี่ย สุดที่รักเลย เวลาดื้อก็ดื้อ ดื้อ พูดนี่ไม่เคยฟังอ่ะ ดื้อมากเลย เอ็ดแล้วก็เอ็ดได้แป๊บเดียว ไม่ไปอ่ะลูกนอนอยู่นี่เหรอ นอนอยู่นี่ใช่ป่ะ กลางคืนไม่นอนไปนั่งเฝ้าดูเขาอยู่ข้างนอก แล้วก็เช้ามาก็ต้องมานอนแหมะอย่างเงี้ย ฮะ นอนแหมะอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาก็พาไปฉี่ค่ะ ฉี่เสร็จแล้วก็เข้าบ้าน ถ้าปวดฉี่ถ้าขังไว้ในห้องนี้เขาจะเคาะประตูค่ะ เคาะประตูเป็น ก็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 เกาเคาะอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่ข้างล่าง ตีห้านี่ขึ้นมาปลุกแม่แล้วเคาะประตูกัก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 แล้ว จนเราได้ยินเราต้องบอกว่ารู้แล้วลูก นั่นแหละเขาถึงจะหยุด ไม่งั้นเขาก็จะเคาะอยู่อย่างนั้นน่ะ ปลุกเรา ใครว่าสัตว์ไม่รู้เรื่องอ่ะ รู้หมดทุกอย่างอ่ะ คนที่ไม่เลี้ยงอ่ะ คือไม่เข้าใจไม่รู้ เขาเหมือนกับเขาจะจำว่าเราทำอะไรเนี่ย เขาจะจำ จำแล้วเขาก็ อย่างเงี้ยค่ะ หน้าต่างทุกบานประตูทุกบานเปิดได้หมด ต่อให้เป็นประตูเลื่อนประตูอะไรนี่ใช้ขาเขี่ยเปิดได้หมด หน้าต่างไม่มีบานไหนที่จะเปิดไม่ได้นอกจากเราจะล็อกกลอน เขาจะเปิดเองได้หมดเลย ฉลาด แต่ก่อนนี้ไม่มีแมวนอกบ้าน จะปล่อยเขาออกไปเที่ยว เขาก็จะไปบนหลังคาเที่ยวเสร็จบางทีเรานอนหลับ กลับมาเขาเปิดหน้าต่างเข้ามาเอง ก็มาเคาะประตูเราก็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 เพื่อจะให้เราเปิดให้แล้วพอเราเปิดให้เขาก็เข้ามานอน จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้ตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้วเพราะว่าแมวนอกบ้านมีเยอะมาก ออกไปทีไรก็โดนกัด เสียแต่ตังค์ โดนกัดหลายรอบแล้ว ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับ ชมภาพบรรยากาศไม่มีอะไรค่ะชีวิตบ้านๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไร ไว้มีโอกาสกลับบ้านเมื่อไหร่ไปทุ่งกุลาร้องไห้จะเอาบรรยากาศดีๆมาให้ท่าน ผู้ชมได้ดูการทำนา ทำทั้งนาทำทั้งสวนค่ะมีสวนทุเรียนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวจะหาภาพสวยๆวิวสวยๆมาฝากค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะขอบพระคุณนะคะที่ติดตาม ช่วยกดช่วยช่วยกดช่วยไลค์ช่วย ซับสไครบ์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ